สวัสดีทุกคน เราชื่อฟักแฟง วันนี้เราจะมา เอิ่ม รีวิวการเรียนภาษาจีนของเราเอง คือเราเป็นคนที่ชอบภาษาจีนมาก คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราเอง อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามหรือว่า support เราด้วยนะ เริ่มแรกเลยจากที่เราอยากเรียนจีนก็คือ เราคือเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ติดโทรศัพท์มากๆ เออคือช่วงนี้เราก็เรียนออนไลน์กันถูกไหมคะ แล้วก็เลย ตอนนั้นเราเล่น TikTok แล้วก็เลยเห็นคลิปคลิปหนึ่ง เออเป็นคลิปที่เกี่ยวกับซีรีส์จีน คือเรื่ององค์หญิงสามคือทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทุกคนดูเลยนะคะ ก็เราไปเห็นคลิปนี้คือมันขึ้น feed TikTok บ่อยมาก เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะสนุกแหละ ก็เลยเข้าไปดู พอทีนี้พอดูก็เลยได้เข้าวงการติ่งจีนค่ะทุกคน คือเราก็ เออยังไงอะคือเราก็แบบชอบชอบซีรีส์จีนมากแล้วก็ดูมาเรื่อยๆ แล้วเราคลั่งรักพระเอกมากค่ะทุกคน เราก็เลย เออ ไปบันทึก คลิปพระเอกจาก TikTok มาลง story ไอ จี เรา แล้วก็มีเพื่อนในห้องเราตอบกลับมาว่า ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเราสิ เป็นเราเองที่ reply story เพื่อนกลับไป เพราะว่าเพื่อนก็คลั่งรักคนเดียวกันกับเรานะคะทุกคน แล้วก็ reply story เพื่อนไปว่า เออ นี่แกคลั่งรักคนเดียวกันกับเราเลย แกชอบคนเดียวกันกับเราเลย เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยสายจีนเหมือนกันเหรอ เฮ้ยมีเพื่อนแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เราก็เลยมีเรื่องคุยที่เกี่ยวกับซีรีส์ภาษาจีน คือตัวเราเป็นคนที่เรียนภาษาจีนมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราเรียนอยู่ประถมเราไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการเรียนเลย คือเราเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรเลย ก็พอมีพื้นฐานนิดหน่อย แล้วก็ พอขึ้นมามมสามเราก็ได้มาเจอกับซีรีส์จีนนี่แหละค่ะ ถึงเป็นแรงผลักดันให้เราอยากมาเรียนภาษาจีน คือ พอทีนี้เราได้เข้าวงการติ่งอะไรมาแบบนี้แล้ว หรือว่ามีเพื่อนแล้วนะคะทุกคน เราก็พยายาม ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ จาก แอปต่างๆ หรืออะไรต่างๆหลายๆอย่างนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มมาจริงจังเมื่อตอนเดือนที่แล้ว หรือประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละค่ะ เราก็มาเริ่มจริงจังโดยการที่ไปสั่งสมุดหนังสืออะไรที่มันเกี่ยวกับการเรียนมาเพื่อจะภาษาจีนอย่างเดียวเลย คือเราอะคิดว่าเราเนี่ยอยากไปภาษา เราอยากไปประเทศจีนมากทุกคน คือเราแบบตั้งใจมาก ใช่ คือ <laughs> เราไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือเอาง่ ก็คือเราตั้งใจที่จะเรียนจีนที่จะไปประเทศจีนนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะไปเรียนภาษาจีนโดยตรงไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่แค่อยากเรียนภาษาจีนเพื่อได้พูดได้ แล้วก็ได้ เวลามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเวลามีไอดอลหรือดาราจีนคนไหนออกมาพูดอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบไม่ต้องไปหาคนแปลให้ เราก็จะได้ฟังเขาออกแล้วก็อยากพูดภาษาจีนได้ อืม นั่นแหละค่ะ คือที่เรามาถ่ายคลิปนี้ก็เพราะว่าเราว่างแล้วก็อยากดูพฤติกรรมตัวเองตอนเวลาเรียนแล้วก็อยากเออมารีวิวการเรียนภาษาจีนให้กับทุกคนดู แต่สำหรับเราละเราอาจเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆทุกคนน่ะชอบแบบไหนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับเราเราคิดว่าเราชอบภาษาจีนหรือว่าเราชอบภาษาไหนมากๆ แล้วก็อยากเรียนแล้วก็มีแรงผลักดัน เออแล้วเราก็แบบว่ายังไงดีอะทุกคน คือเอาง่ายๆก็คือเราอะเป็นคนที่อยากเรียนภาษาจีนถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่าให้เราไปนั่งเรียนคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ที่เราไม่ชอบแบบนี้ค่ะ เราก็แบบมันก็ท้อมันก็เหนื่อยแต่แต่สำหรับภาษาจีน เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนมันมากๆ เราอยากได้ภาษานี้มากๆ ให้เรานั่งเรียนทั้งวันแล้วก็นั่งเรียนค่ะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกด้วยซ้ำแล้วก็ เออ มันก็ไม่เหนื่อย มันไม่ท้ออะค่ะทุกคน มันสนุกด้วยซ้ำอะค่ะทุกคนแบบว่าได้ความรู้เรียนไม่เครียดอะไรประมาณนั้น แล้วก็อยากมาแบ่งปันความรู้ เออคือเราอะอาจจะไม่ได้แบ่งปันให้ทุกคนมากนะ ก็แค่อยากให้ทุกคนมาแบ่งปันความรู้กับเรา แล้วก็เออให้คำแนะนำกับเราว่าทำยังไงถึงจะเรียนภาษาจีนเก่งหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ทุกคนก็ให้คำปรึกษาเรามาได้ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะคะคลิปก็ใกล้จะจบแล้ว ก็ฝากทุกคนติดตามกดใจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย